อภิวาทนาสีริสนิจังวุฒาปจายโนจตารโอธรรมาวัฏันติอายุวโนสุขังพะลา
ภาพไม่แบบว่า เอาจริง เดี๋ยวตาไว้ก่อน
อืมตามครับ
อาจจะเขาล้านให้ก่อน ไม่อยากได้หันหน้าหันหลัง
ง
เดี๋ยวตาไว้ก่อน
อืมตามครับ
อาจจะเขาล้านให้ก่อน ไม่อยากได้หันหน้าหันหลัง
จงสำเร็จสมมุ่งมั่นปรารถนาทุกสิ่งทุกประการเทอญ
เจริญพร
ภาพไม่แบบว่า เอาจริง
จงสำเร็จสมมุ่งมั่นปรารถนาทุกสิ่งทุกประการเทอญ
เจริญพร
อภิวาทนาสีริสนิจังวุฒาปจายโนจตารโอธรรมาวัฏันติอายุวโนสุขังพะลา
อภิวาท
จรสีริสริจังวุตตปจาริโยจัตตารโอธรรมาวันทันติอาทุอัน
ความสุขความเจริญเจริญด้วยอายุวันนะสุขาภาลาปฏิพันธ์ธนสารสมบัติทั้งหลายทั้งปวงปรารถนาสิ่งใดขอ
อภิวาทนาสีริสนิจังวุฒาปจายโนจตารโอธรรมาวัฏันติอายุวโนสุขังพะลา
ภาพไม่แบบว่า เอาทิ้ง ภาพไม่แบบว่า เอาทิ้ง ภาพไม่แบบว่า เอาทิ้งเงินหลายเลย สองเท่าเงิน
โอ้ท่านแต่ยังเป็นยิงเป็นนี่กัน
ห้าแล้วโดนเอาเป็นเงิน
พอเราจะทำตัวไอ
ภาพไม่แบบว่า เอาทิ้ง
อภิวาทนาสีริสนิจังวุธาปจายโนจตารโอธรรมาวทันติอายุวโนสุขังพระลา
ความสุขความเจริญเจริญด้วยอายุวันนะสุขาภาลาปฏิพันธ์ธนสารสมบัติทั้งหลายทั้งปวงปรารถนาสิ่งใดขอ
อภิวาทนาสีริสนิจังวุธาปจายโนจตารโอธรรมาวทันติอายุวโนสุขังพระลา
โนสุขัง พลัง โนสุขัง พลัง
เป็นหลายเลย สองเท่าเงิน
โอ้ท่านแต่ยังเป็นยิงเป็นนี่กัน
ห้าแล้วโดนเอาเป็นเงิน
พอเราจะทำตัวไอ
เดี๋ยวถามเพิ่นก่อน
อืมตามกัน
อาจจะเขาล้านเพิ่นก่อน แจ็คไม่อยากได้หันหน้าหันหลังเลย
โนสุขัง พลัง โนสุขัง พลัง
จงสำเร็จสมมุ่งมั่นปรารถนาทุกสิ่งทุกประการเทอญ
เจริญพร
ความสุขความเจริญเจริญด้วยอายุวันนะสุขาภาลาปฏิพันธนสารสมบัติทั้งหลายทั้งปวงปรารถนาสิ่งใดขอ
เป็นหลายเนี่ย สองเท่าเพิ่น
โอ้ท่านแต่ยังเป็นยิงเป็นยิง
ห้าแล้วโดนเอาเป็นเงิน
สีริสริจังวุตตปจาริโนจัตตารโอธรรมาวันทานติอาทุอัน
ความสุขความเจริญเจริญด้วยอายุวันนะสุขาภาลาปฏิพันธนสารสมบัติทั้งหลายทั้งปวงปรารถนาสิ่งใดขอจงสำเร็จสมมุ่งมั่นปรารถนาทุกสิ่งทุกประการเถิด
เจริญพร
เดี๋ยวถามเพิ่นก่อน
อืมตาไปก่อน
อาจจะเขาล้านเพิ่นก่อน จะไม่อยากได้หันหน้าหันหลังเลย
สีริสริจังวุตตปจาริโนจัตตารโอธรรมาวันทานติอาทุอัน
คนเฒ ภาพไม่แบบว่า เอาเป็น
ความสุขความเจริญเจริญด้วยอายุวันนะสุขาภาลาปฏิพันธนสารสมบัติทั้งหลายทั้งปวงปรารถนาสิ่งใดขอความสุขความเจริญเจริญด้วยอายุวันนะสุขาภาลาปฏิพันธนสารสมบัติทั้งหลายทั้งปวงปรารถนาสิ่งใดขอจงสำเร็จสมมุ่งมั่นปรารถนาทุกสิ่งทุกประการเทอญ
เจริญพร
ความสุขความเจริญเจริญด้วยอายุวันนะสุขาภาลาปฏิพันธนสารสมบัติทั้งหลายทั้งปวงปรารถนาสิ่งใดขอโนสุขัง
โนสุขัง พ
พ
ลั
ลัง
ง
คุณมี
ง
ภาพไม่แบบว่า